สวัสดีค่ะ นี่คือถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศจีนค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปรุงอาหารได้หลายเมนูนะคะ เช่นนะคะ ตำถั่วค่ะ ผัดถั่วต่างๆนะคะ กินกับน้ำพริกค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ ลำต้นของถั่วนะคะจะเลื้อยค่ะ ถั่วมีวิตามินนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ มีสารอาหารมากมายเลยค่ะ ถั่วมีวิตามินซีสูงนะคะ มีธาตุเหล็กค่ะ บำรุงกระดูกและฟันนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ทานแล้วนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ถั่วมีวิตามินซีนะคะ ป้องกันหวัดได้ดีเลยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ แต่เวลารับประทานนะคะ ต้องระวังนะคะ เรื่องสารเคมีนะคะ ที่สามารถตกค้างได้ค่ะ ก่อนทานถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ด้วยการล้างด้วยวิธีต่างๆนะคะ เช่นล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ปลูกถั่วฝักยาวทานเองนะคะ จะดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ผักและผลไม้นะคะ ที่มีสีม่วงนะคะ จะมีสารอาหารนะคะ ชื่อว่า แอนโทไซยานินค่ะ สารตัวนี้นะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ป้องกันโรคร้ายได้เป็นอย่างดีนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สูงมากกว่าวิตามินซีถึงสองเท่าค่ะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ มีเส้นใยอาหารสูงค่ะ ผักและผลไม้นะคะ ควรทานทุกวันนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ กินได้ทั้งแบบสดนะคะ และบอและแบบประกอบอาหารนะคะ ทำให้สุกค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนทานผักนะคะ ล้างผักให้สะอาดค่ะ ทานผักทุกวันนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ มีกากใยอาหารสูงนะคะ ถั่วทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะกินสดนะคะ หรือว่าทำให้สุกก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ